สวัสดีครับ บางวันแต่เช้าเลย ลูกค้ารถสตาร์ทไม่ติดรถวูบ ผมจะบอกวิธีต่อตรงนะครับ ใช้งานเบื้องต้นก่อน นี่เป็นปั๊มติ๊ก นี่คือกองดักน้ำ นี่คือกองเชื้อเพลิง สายที่มาจากถังนะครับ ตัว เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม เอส เอ็กซ์ นะครับ ที่มาจากถัง จะเป็นสายเส้นฝั่งขวา เส้นนี้ ที่ผมให้ต่อตรง คือถอดเส้นนี้ออก เอามาเข้านี้เลย ปั๊มติ๊ก ถอดฝั่งขวาของกองดักน้ำ เอามาเข้าฝั่งขวาของปั๊มติ๊ก นี่คือต่อตรง นี่คือเส้นไปใช้งาน จะมานี่ มาสามแยก ก็จะขึ้นไปหาหลังเครื่อง เข้ากับปั๊มเชื้อเพลิง นี่คือปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ นี่คือเบื้องต้นการต่อตรงก่อน รถวูบ รถวูบ เปลี่ยนกองแล้วไม่หาย ผมเลยบอกว่าลองต่อตรงดูจะวูบไหม ส่วนมากคนเขาจะบอกว่าปั๊มติ๊กผมเสียหรือเปล่า เสียไม่เสียผมไม่รู้ แต่ถ้าเสียมันคือมันไม่ทำงานเลย ไม่มีหรอกว่าอ่อน ปั๊มอ่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ คือเอาสายเส้นขวาของกองดักน้ำมาใส่ฝั่งขวาของปั๊มติ๊ก คือต่อตรง อันนี้คือจะไม่ผ่าน แต่ว่าอย่าไปต่อนานนะครับ มีผลเสียต่อปั๊มเชื้อเพลิง ถ้าอายุการใช้งานนานๆ ถ้ามาต่อแล้วหาย เราก็ต้องมาหาจุดบอดของสองตัวนี้ ง่ายๆครับ หาจุดบอด ส่วนมากก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดตัวนี้ มันจะเป็นคอข้อตัวเล็ก เราถอดออกมาเพื่อจะเศษฝุ่นอะไรจากถังมาตันตรงนี้ กับกองตัวนี้ตัน ก็จะมีแค่นั้นแหละครับ กับบางทีก็อาจจะสายหลวมนิดหน่อย อันนี้คงจะสายตามองเห็นอยู่ พวกสายเนี่ย บางคนผมให้ต่อตรงนะครับ นี่ถอดปลั๊กนี้ทิ้งเลย แล้วสายไฟมาต่อกัน นี่ต่อตรงแล้วครับ รถยังใช้งานไม่ได้ ผมก็เบิดคำซิวอลคือกันครับ ไม่ใช่นะครับ ต่อตรงคือต่อตรงสายน้ำมันมาเข้านี้ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ